เอ็ก ยาก ยอมแพ้ซะ ถ้ามีอะไรผิดพลาด เจ้าจะได้ไม่ต้องบาดเจ็บสาหัส <laughs> ยอมแพ้ก็บ้าละ ตึบ เอ๊ะ ในที่สุดข้าก็มีโอกาส กำจัดโรคของเจ้าออกไป วิชาลมหายใจยินหยาง สองใจผ่านแปร ตึบ ถ้าเจ้าเป็นข้าจะยอมแพ้หรือเปล่า ฟึบ ปึก ตามหลักการของปานคู่ ข้าจะใช้แกนกลางของข้าอย่างละครึ่ง เพื่อสร้างพลังยุทธสี่เท่า วิชาลมหายใจยินหยาง สองใจผันแปรสี่เท่า มารสิบสัตวุธ สัตวุธสี่เท่า ด้วยทักษะที่ข้าเพิ่งได้รับ เมื่อความว่องไวข้าบรรลุหนึ่งร้อย เมื่อครู่ที่ผ่านมา สกิลติดตัว กระโจน เลเวลหนึ่ง ความชำนาญ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกล้ามเนื้อของท่านแข็งแกร่งขึ้น ท่านก็สามารถจะกระโดดได้สูงยิ่งขึ้น ความสามารถในการกระโดดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สถานะปัจจุบัน ระดับมนุษย์ ตอนที่อยู่ในศาลาและตำรา ข้าไม่รู้ว่าข้ากระโจนได้สูงขนาดไหน แต่ว่าครั้งนี้ข้าจะทดสอบมัน มารสิบศาสตราวุธ อัฏฐศาสตราวุธ ฉายา ปรมาจารย์แห่งการเดินเป็ด เมื่อท่านใช้ฉายาปรมาจารย์แห่งการเดินเป็ด พลังเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สถานะทั้งหมดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กระโดด ฟึบ อัฏฐศาสตราวุธ ถ้าข้าไม่ได้รับวิชาลมหายใจยินหยาง ข้าไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าจะทำอะไรเช่นนี้ เพราะว่า ถ้าข้าใช้สิบหมุนกระลอกข้างก่อนหน้านี้ได้ โดยไม่ต้องใช้สองใจผันแปร ข้าคงจะใช้ความอึดของข้าไปกับอาวุธแค่เพียงหกชิ้น ฟึบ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  สัมผัสแกนลมปราณที่เต็มไปด้วยปราณยินหยาง แล้วยืดเข่าของเจ้าทั้งสองข้างให้สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เบื้องหน้าของการโจมตีนั้น ศาสตราวุธทั้งแปดของเจ้าจะเริ่มเอ่อล้นไปด้วยลมปราณภายใน ขณะที่มันจะกลายเป็นมังกรและทะยานขึ้นไป ปึกปึกปึก แก๊กแก๊กแก๊ก ด้วยการประสานพลังศาสตราวุธทั้งแปด ฟึบฟึบฟึบ ยาก จะอยู่เหนือธรรมชาติของมัน และส่งคู่ต่อสู้ของเจ้าบินขึ้นไป บันทึกมารสิบศาสตรา มังกรแปดทะยานประสานกันและกัน แปดมังกรทะยาน ตูม แก๊กแก๊กแก๊ก แป๊ก เวเนย พลังทำลายล้างเหลือจะเชื่อนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โล่เหล็กของข้าแตกเป็นเสี่ยงๆแบบนี้ได้ยังไงกัน ให้ตายสิ เจ้าแข็งแกร่งขึ้นมากอีกแล้ว มา เมื่อก่อนก็เคยชนะเจ้าด้วยกำปั้นของข้า ปุ๊บ สกิลใช้งาน วิชาตัวเบา เลเวลห้า ความชำนาญ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ บนอากาศเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้ใช่ไหม มันจบแล้ว ภารกิจสำเร็จ ท่านได้ทำภารกิจฉุกเฉินสำเร็จ รางวัลถูกส่งมอบแล้ว โอสถฟื้นแผลโลหะถูกจัดเก็บในคลังของท่านแล้ว โอ้ ท่านเห็นนั่นไหม แปดมังกรทะยานประสานกันและกัน เห็นสิ โชคดีที่กีฮูมีโล่สองอัน ถ้าการโจมตีของยูซองเชื่อมกันอย่างเหมาะสม ถึงจะเป็นกีฮู เขาก็คงไม่สามารถออกมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ โฮโฮ ในสถานการณ์เช่นนี้ เจ้ายังหัวเราะได้อยู่อีกหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า แน่นอน ทำไมข้าจะหัวเราะไม่ได้ล่ะ เจ้าจำสิ่งที่เจ้าพูดไม่ได้หรือ ท่านคิดว่าไงระหว่างจางกีฮูศิษย์ของข้า กับไอ้หัวแข็งที่ท่านสนใจนักสนใจหนา ครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ เจ้ายังหัวเราะทั้งที่ฝ่ายข้าเป็นผู้ชนะหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านกำลังพูดเรื่องอะไรกัน ท่านไม่คิดว่าครั้งนี้ฝ่ายข้าชนะหรือ หืม เจ้ากำลังพร่ำเรื่องบ้าอะไร ศิษย์ที่เจ้าภูมิใจนักนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ นี่เจ้าเป็นอะไรไหม อาจารย์ใหญ่ก่อนหน้านี้ท่านบอกว่า ไม่ว่าใครจะชนะก็ถือว่าเป็นพรของฝ่ายธรรมะของยุทธภพ แล้วไง ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านหมายความว่าไง ข้าคือหัวหน้าพันธมิตรยุทธภพนะ หัวหน้าพันธมิตรยุทธภพ ชัยชนะของเด็กนั่นไม่ใช่แค่พรของฝ่ายธรรมะทั้งหมดเท่านั้น แต่เป็นพรของข้าอีกด้วย ไม่ว่ายังไงเจ้าก็เป็นคนพูดจาฟังขึ้นอยู่เสมอ ตาแก่ผู้นี้รับประกันได้เลยว่าเมื่อเจ้าตายฉายาของเจ้าจะถูกบันทึกเป็นนักปราชญ์อย่างแน่นอน โฮโฮโฮ ขออภัย ท่านปู่ ท่านลุง ท่านลุงหรือ เจ้าจะใช้คำพูดที่ไร้เหตุผลเช่นนั้น กับคนอย่างข้าที่ทำให้หัวใจสตรีระสับระส่ายได้อย่างไร ไร้เหตุผลหรือ ข้าไม่คิดว่าคนที่แอบดูพวกเราประลองกันจะพูดเช่นนั้นนะ นี่ไม่ใช่หอวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่หรือ และข้าไม่คิดว่ามันจะเหมาะสมที่คนจะต่อสู้กับลูกศิษย์ของข้า โดยใช้กระบี่จริงและทำลายอาคารระหว่างที่ทำเช่นนั้นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเจ้าก็ต่อสู้กับหยงชัวลังด้วยอาวุธจริงไม่ใช่หรือ ตอนนั้นมันจบด้วยการเตือน แต่พวกเราจะทำยังไงกับอาคารที่ถล่มครั้งนี้ดีล่ะ ข้าจะไม่สนใจไม่ใช่เพราะข้าประทับใจอย่างสุดซึ้งกับการต่อสู้ แต่ยังเป็นเพราะข้ากำลังนึกถึงอนาคตของพันธมิตรยุทธภพน่ะ แล้วตอนนี้เจ้าคิดว่าใครเป็นคนไร้เหตุผลที่นี่ ให้ตายสิ ข้าผิดเองที่ไปต่อปากต่อคำกับตระกูลจูเก๋อผู้ยิ่งใหญ่ เออ ล้อเล่นน่ะ ข้าประทับใจจริงๆ ที่เจ้าพัฒนาวรยุทธ์อสูรศาสตราในข่าวลือนั่นไปถึงระดับนั้นได้ เอิม นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเรียกมัน ชื่อจริงๆของมันคือสิบศาสตราวุธ วรยุทธ์สิบศาสตราวุธ ถือสิบศาสตราวุธเหมือนปีศาจ อย่างที่คิด ฟังดูเหมือนชื่อที่ใช้โดยมารสิบศาสตราวุธ ข้าหมายถึงสุดยอดนักรบคลั่ง สุดยอดนักรบคลั่ง ท่านรู้เรื่องของเขาหรือ เขากำลังพูดถึงผู้ที่เขียนบันทึกสิบมารศาสตราวุธ ท่านรู้จักผู้ที่ค้นวรยุทธ์นี่หรือ คนภายนอกกำแพงเมืองจีน ไม่สิ คนแรกในโลก ผู้ที่เชี่ยวชาญหนึ่งหมื่นศาสตราวุธ ภารกิจเชื่อมโยง ผู้สืบทอดของหนึ่งในสี่มารจากแดนทุรกันดารทางเหนือ มารสิบศาสตราวุธ เชี่ยวชาญศาสตราวุธทั้งสิบโดยสมบูรณ์ เชี่ยวชาญอาวุธทั้งหมด จำกัดเวลาสิบปี รางวัลสำเร็จฉายาจักรพรรดิหมื่นศาสตราวุธ ภารกิจล้มเหลว ยกเลิกภารกิจและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หนึ่งเดือน สุดยอดนักรบคลั่ง เขาใช้ชื่อว่าคิมจิน และต่อสู้ในการประลองทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสอง ครั้ง ในขณะที่ท่องไปที่ราบภาคกลาง เขาต่อสู้กับปรมาจารย์ที่เก่งที่สุดในยุคนั้นเท่านั้น แต่กล่าวกันว่าเขาไม่เคยแพ้เลยสักครั้ง ถึงอย่างนั้นยังมีคนอื่นที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า นี่ชิน สหายที่เขาพบขณะที่ท่องอยู่ในพื้นที่ภาคกลางถามเขาว่าเจ้ารู้จักศิลปะการใช้อาวุธมากขนาดไหน แล้วคิมก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ข้าต่อสู้ด้วยอาวุธ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ชนิด กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าเขาต่อสู้ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ครั้ง และชนะ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ครั้ง หมายความว่าเขาเชี่ยวชาญอาวุธ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ชนิด แจกันพยอง บรรพบุรุษของข้า ซึ่งเป็นสหายของเขาถามว่า แล้วเจ้าคิดจะประลองไปอีกนานแค่ไหนล่ะ ตอนนั้นเขาไม่ได้ตอบ หรือตอบไม่ได้ก็ไม่รู้ กล่าวกันว่านักรบคิมชินยืนอยู่ตรงนั้นเจ็ดวันเจ็ดคืนติดต่อกัน หลังจากเจ็ดวันนั้น เขาก็หายไปจากยุทธภพอย่างไร้ร่องรอย จูเก๋อพยองตามหาคิมชินอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็ไม่พบ ในที่สุดเขาก็สรุปได้ว่าคิมชินไม่ได้อยู่ภาคกลางแล้ว และอุทิศชีวิตที่เหลือให้กับวรยุทธ์ หลังจากศึกษาค้นคว้ามาเป็นเวลานานด้วยความสามารถที่เขามีทั้งหมด จึงสรุปได้ว่า นักรบคลั่งคิมชินเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุด ท้ายที่สุดแม้จะอายุมากเขาก็ยังออกไปนอกกำแพงเมืองจีน พื้นที่ทางตะวันตกสู่ญี่ปุ่นและเกาหลี ทะเลทรายโกเบและพื้นที่ทางใต้ เขาแค่ไปต่อเรื่อยๆ จนกว่าจะมีสถานที่ที่เขาเคยไปมากกว่าสถานที่ที่เขาไม่เคยไป กระนั้น เขาก็ไม่ได้พบคิมชินจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต นอกจากมารสิบศาสตราวุธแล้ว เขายังถูกเรียกในชื่ออื่นๆอีกด้วย ในพินัยกรรมของจูเก๋อพยองเขียนกับนักรบคลั่งเช่นนี้ ตอนนี้ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบรรลุถึงระดับไหนแล้ว ถึงกระนั้นนักรบคลั่งคิมชินไปจนสุดเส้นทางของเขาแล้ว มันจะไม่คุ้มที่จะประลองกับเขาอีกครั้ง ลูกหลานของตระกูลจูเก๋อจงฟังคำพูดของข้าไว้ ในนามของข้าหัวหน้าตระกูล ถ้าเจ้าพบเห็นผู้สืบทอดของเขาจงถามเขาเช่นนี้ เขาเห็นจุดจบไหม และถ้าเจ้าเห็นมันแล้ว ช่วยแสดงจุดจบให้ข้าดูหน่อยได้ไหม หลังจากจูเก๋อพยองตาย มันก็กลายเป็นภารกิจของตระกูลจูเก๋อที่ยิ่งใหญ่ ในการเสาะหาผู้สืบทอดของนักรบคลั่ง บางทีพวกเราอาจจะสามารถเติมเต็มความปรารถนาของบรรพบุรุษของเรา จูเก๋อพยองได้ในที่สุด และผู้ครอบครองร่างห้าปีศาจจะต้องปรากฏตัวในช่วงเวลานี้ เพราะความสุขมาพร้อมกับความโชคร้าย บางทีสิ่งที่เด็กนั้นพูดอาจจะถูกต้อง เขาพูดว่าอะไร ฤดูหนาวเมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าพื้นที่ภาคกลางกำลังจะพินาศ ถ้าเป็นเช่นนี้คำพิพากษาของเจียงหูอาจจะอยู่ที่ไหนสักมุมแถวนี้ บางทีคนรุ่นเดียวกับข้า ประวัติศาสตร์ของฝ่ายธรรมะในยุทธภพจะมาถึงจุดจบแล้ว ร่างห้าปีศาจนั่นอันตรายก็จริง แต่ไม่ถึงกับที่เราทำอะไรไม่ได้เลย อย่ากังวลกับอนาคตที่อยู่ไกลมากนัก สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่คำทำนาย แต่สิ่งต่างๆดำเนินไปเร็วกว่าที่เราคิด และ ประวัติศาสตร์ทั่วไปของอาณาจักรกลางคือ ตำราประวัติศาสตร์ไม่ใช่คำพยากรณ์ ตำราประวัติศาสตร์ไม่ใช่เหรอ ที่เขียนถึงร่างห้าปีศาจในคำทำนาย สถิติไม่ใช่คำทำนายหรอกอาจารย์ใหญ่ นานมาแล้วคนที่ครอบครองร่างห้าปีศาจปรากฏตัวขึ้น เขาปกครองแบบทรราชไปตลอดชีวิตเขา และมีสองคนปรากฏตัวขึ้น พวกเราแบ่งยุทธภพเป็นสองส่วน และสร้างสงครามกันอย่างยาวนาน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนที่สามปรากฏ ลัทธิมาร ฝ่ายธรรมะ และฝ่ายอธรรม ที่กำเนิดขึ้นในโลกนี้ และยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้ ผู้ครอบครองร่างห้าปีศาจที่พัฒนาจนสมบูรณ์แล้ว มันยากที่พวกเราจะจัดการได้ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณ โชคจากสวรรค์ที่พวกเราได้ค้นพบ ผู้ที่มีร่างห้าปีศาจที่กำเนิดเติบโตในครั้งนี้ แต่ยังมีพวกเขาอื่นอีกสี่คน ปึ๊บ ถ้าหนึ่งในพวกเขาปรากฏตัวในเจียงหู ดังคำเตือนของประวัติศาสตร์ทั่วไปอาณาจักรกลางมีความเป็นไปได้สูงว่า พื้นที่ภาคกลางจะพินาศ บางทีอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นั่นก็หมายความว่าภาระบทบาทของเด็กพวกนั้นหนักขึ้นใช่ไหม ใครจะไปคิดว่าข้าจะได้เห็นคนที่สี่ที่มีร่างห้าปีศาจเช่นนี้ ท่านต้องสอนเขา ในบรรดาผู้ที่ครอบครองร่างห้าปีศาจที่เราค้นพบมาจนถึงตอนนี้ มีเพียงเขาคนเดียวที่อยู่ในช่วงเติบโต โย่ ข้าได้ยินว่าเจ้าฟื้นแล้ว เป็นไงบ้าง อาลาบงแด ในช่วงที่เราไม่ได้พบเจ้า ข้าคิดว่าเจ้าโตขึ้นมาก เจ้ามาแล้วหรือ